เดี๋ยวนี้ข่าวการบ้านการเมืองก็เข้มข้นข่าวกีฬาก็เข้มข้น เออเปิดไปไสก็พ้อแตะเขมรเปิดไปไสก็พ้อแตะบิ๊กเตียนตู้เย็น <laughs> โอ้ยผู้ข้าก็เลยบ่เป็นอันทำมาหากินพี่น้องเอ้ยเออตู้เย็นมันค่อยหลอกค่อยหลอน <laughs> มีข่าวลือออกมาว่าที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามนี่ เป็นผู้ให้บิ๊กเตียนนี่ถอนตัวออกจากการแข่งขันเพราะว่าถ้าทางสหพันธ์นี่ปล่อยให้บิ๊กเตียนมาไทย แล้วบิ๊กเตียนบ่ผ่านบิ๊กเตียนถูกแบนคะแนนถูกลบผลงานที่สะสมมาทั้งเบิดถูกลบเป็นศูนย์บ่แม่นแค่ว่าตู้เย็นที่ถูกแบนแล้วก็ถูกตัดไล่ซื้อออกจากการแข่งขันต่างๆทางสหพันธ์ก็สิโดนด้วยครับ เออเรียกว่าพังเป็นแถบๆเออล่มทั้งกระดาน เพราะฉะนั้นทางสหพันธ์เขาก็เลยบ่กล้าให้ตู้เย็นมา แล้วจังพากันตัดสินใจ ให้ตู้เย็นประกาศถอนตัวแล้วก็ปล่อยให้ตู้เย็นนี้ไปเผชิญชะตากรรมไปรับวิบากกรรมโดยลำพัง เพื่อรักษาชื่อเสียงของทีมและประเทศ อันนี้ข่าวเขาจะว่ามาจังซี่ครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าข่าวนี้สิบ่ทันได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ฟังด้วยเหตุด้วยผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออมันสิออกไปทางจังซี่ล่ะ ถ้าตู้เย็นถูกตรวจพบว่าคุณสมบัติบางอย่างบ่ตรงตามข้อกำหนดนั่นอาจทำให้ชื่อเสียงของสหพันธ์กระทบไปด้วยทางสหพันธ์จึงเลือกใช้วิธีให้ตู้เย็นนี่ถอนตัว เรื่องเล่านี่เฮ็ดให้แฟนๆแตกออกเป็นหลายฝ่ายหลายกลุ่ม บางกลุ่มก็ตั้งคำถามว่าผู้ใดผิดตู้เย็นแม่นบ่หรือทางสหพันธ์ เว้าง่ายๆเดี๋ยวนี้ทางสหพันธ์นี่เขาเจ้าบ่มีทางเลือกสิสู้ก็ตายสิถอยก็ตาย เพียงแต่ว่าการที่ให้ตู้เย็นในประกาศถอนตัวออกจากการแข่งขันนี่เออมันอาจจะเสียหายหน่อยกว่าเออน้อยกว่าที่จะให้ตู้เย็นนี่เดินทางมาไทยแล้วก็ถูกตรวจ ทางสหพันธ์นี่รู้อยู่แล้วครับรู้อยู่เต็มๆอยู่แล้วว่าตู้เย็นนี่มีคุณสมบัติบ่ตรงตามข้อกำหนดจึงมั่นใจเลยว่าถ้าตู้เย็นถูกตรวจต้องผิดแน่นอน เออถ้าตู้เย็นถอนตัวแล้วก็หายตัวไปจักพักหนึ่ง อันนี้อาจสิเสียหายหน่อยกว่า เพราะฉะนั้นทางสหพันธ์นี่เขาเจ้าก็เลย ตัดสินใจแบบนี้วางแผนแบบนี้ เออถ้าถึกตรวจพ่อเออล่มทั้งกระดาน ล่มทั้งสหพันธ์เสียหายทั้งประเทศผลงานต่างๆถูกลบคะแนนต่างๆที่ได้มาถูกลบเป็นศูนย์บ่ว่าสิเป็นนักกีฬาบ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ทางสหพันธ์โดนกันเบิดครับพี่น้อง